กับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสทำไฟหรี่ของ ฟีโน่นะครับเป็นฟีโน่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เป็นหัวฉีดแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง BestThailoei นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลือกเตือนทั้งหมดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ และช่องของเรานะครับก็ได้มี Facebook แฟนเพจ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม BestThailoei แฟนเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาทำค่ายยามาฮ่ากันนะครับ เป็นคันแรกเลยนะครับที่ทำยามาฮ่า ตอนนี้กำลังถอดอยู่นะครับ ก็การขันนะครับจะมีน็อตข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับสองตัว ก็มีด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว โอเคนะครับ คือสีสายไฟนะครับ Honda กับ Yamaha จะต่างกันนะครับเราก็มาไล่สีก่อน อันนี้สีดำนะครับแล้วก็อันนี้จะมีสีดำด้วย แสดงว่าตัวนี้จะเป็นกาวนะครับ เขียวกับเหลืองนี่เป็นไฟต่ำไฟสูงนะครับของไฟหน้า ส่วนสายสี ฟ้าสีฟ้าคาดแดง ก็จะเป็นไฟบวกของไฟหรี่นะครับ โอเคเรารู้แล้ว
ไอ้ก็หูเว้ย ไอ้จะต้องเรียนมานะ
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ
ไม่ใช่ไฟฟ้านะ
จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่า วันนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลอดนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ จะไม่มีขั้วนะครับ จะเป็น ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นบวกลบได้หมดนะครับ เป็นบวกลบได้หมด เราจะปอกนะครับ ปอกสายไฟแล้วก็พัน เพราะว่า พื้นที่มันคับแคบนะครับ กลัวมันเสียบแล้วมันจะไม่อยู่นะครับ จริงๆอ่ะ มันจะ มันจะอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับ เผื่อขี่รถสั่นแล้วมันจะหลุด เราก็จะใช้วิธีปอกนะครับ โอเคนะครับ ครับผมสำหรับการต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะ สายดำนะครับ เราจะต่อกับสายดำมันอย่างนี้ คือ เราจะใช้วิธีปอกสายนะครับ เราจะไม่ตัดตัดตรงนี้ออกนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะไม่ได้เสียบเข้ากันนะครับ เพราะว่า ดำบายพาสมาใส่กันแล้ว แล้วทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นสาย สองสายเนี้ย จริงๆตรงเนี้ยต้องใช้สายสีดำนะครับ ต้องใช้สายสีดำ แต่ซึ่งผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้สีแดงไป อันนี้ก็จะเป็นมาจากกล่อง เนี่ยครับ ก็ปกติครับผม เนี่ย ปกติอาจจะยุ่งเหยิงหน่อยนะ สายดำนี่คือลบนะครับ ต่อ ต่อ ต่อกับกาวได้เลย ผมจะบอกทีละตัว ไอ้สองสายที่ผมจับอยู่เนี่ย เนี่ยสองสายเนี่ย มันต้องฝั่งนี้เนาะ เนี่ยครับ สองสายเนี่ยนะ จะเป็นไฟเข้ามานะครับ เข้ามาก็คือ สายนี้ ไฟมาจากตัวรถอ่ะ ไฟเลี้ยวที่มาจากตัวรถอ่ะ มาเข้าสองสายนี่ อ่า ฝั่งขวาซ้ายนะครับ ตามภาพเลย แล้วฝั่งออก ออกก็จะเป็น นี่สองสายข้างหลังนะครับ ออกก็จะเป็นนี่ขวาซ้ายออก เข้าอ่ะ จะเข้าฝั่งที่มี capacitor นะครับ เข้าฝั่งที่มี capacitor แต่ว่าสายเดียวๆที่ผมแยกเนี่ย เนี่ยสายที่ผมจับอยู่เนี่ย นิ้วโป้งจับอยู่เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นไฟเข้านะครับไฟบวกเข้า แล้วก็สายลบแค่นั้นเองทีนี้มันอาจจะงงนะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ทีนี้เราต่อเสร็จแล้ว เรามาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เห็นไหมไฟมันก็จะติด เปิดเปิดไฟเลี้ยวด้วย เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ย มันก็จะกระพริบนะครับ ข้างขวาด้วยจ้ะ นะครับ อันนี้คือถ้าเราใส่วงจรมันก็จะติดแค่ข้างหน้านะครับ ไฟเลี้ยวข้างหลังจะไม่ติดนะครับ เพราะว่า หมายถึงไฟหรี่นะครับไฟหรี่ด้านหลังจะไม่ติด มันจะติดเฉพาะไฟเลี้ยว เราจะทำแบบ มีโอนะครับ มีโอตัวจีนนะครับ ใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะประกอบนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ เห็นไหม เราก็จะม้วนเก็บรายละเอียด นี่เป็นไฟเลี้ยวออกนี่นะครับ อันนี้ฝั่งขวา เดี๋ยวเปิดดูนะครับ ใช้งานได้นะครับ จะติดเฉพาะข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายนะครับ อันนี้คือจะไม่เอากระพริบเร็วนะครับกระพริบปกติ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะประกอบไฟหน้าเข้านะครับ ต่อไปเราก็ประกอบ กลับเข้าที่เดิมนะครับ ขันน็อตประมาณหกตัวนะครับรวมกับน็อตที่ข้างหน้านะครับ มีข้างล่าง ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังซ้ายขวา นี่ครับ แล้วก็เราจะได้รื้อนะครับ เปลี่ยนรีเลย์ด้วย สำหรับรถรุ่นนี้นะครับรีเลย์ไฟเลี้ยว มันจะอยู่ด้านท้ายนะครับ อยู่ประมาณนี้ ต้องถอดนี่ออกกันตกนะครับ แล้วก็ถอดตรงนี้ออก แล้วก็น็อตน็อตแล้วก็จะมีข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็แงะออกนิดนึง ก็จะเสียบอยู่ประมาณมุมนี้นะครับ หากเราจะเปลี่ยนนะโอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราลองไฟนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะรับฝั่งขวาเลย นี้จะเป็นฝั่งขวานะครับ ก็ประมาณนี้เรียบร้อยการต่อไฟหรี่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ